สวัสดีครับ พบพ้อกับบ้านสวนเกษตรพอเพียง channel ครับผมพบพ้อกันมื้อนี้ก็ เป็นมื้อโอกาสดีๆนะครับเนาะฝนเพิ่งตกลงมาเมื่อวานนี้ครับผมเป็นตกครั้งแรกของปี นะครับ ก็รู้สึกว่า มายืนอยู่ต้นสวนมะขามเทศนะครับสวนมะขามเทศที่ปลูกไว้ นับเวลาก็ได้ประมาณ9 เดือนแล้วนะครับ ต้นมะขามเทศเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง นะครับเนาะสำหรับผู้ที่คอยติดตามเรื่องต้นมะขามเทศรับรองมื้อนี้ สุดยอดครับผมไปกันครับ ครับผมนี่ก็คือต้น มะขามเทศนะครับปลูกตั้งแต่กรกฎานะครับ จนถึงมื้อนี้ก็รวมเป็น8 เดือนแล้วนะครับ8 ถึง 9 เดือนครับช่วงนี้ก็กำลังออกผลผลิตกันเยอะครับแข่งขันกันออกผลผลิตนะครับเนาะ มีแต่ลูกเต็มต้นเลยครับนะครับ ก็ ถือว่า นะครับถือว่า ให้ผลผลิตดีนะครับมะขามเทศ การให้ปุ๋ยของผมนะครับมาการให้ปุ๋ยของผมผมก็จะ ลักษณะของการปลูกนะครับ ผมก็จะปลูกต้นเอียง 45 องศานะครับ เพื่อที่จะ บ่ให้ต้นมะขามเทศนี่ ในอนาคตเขาจะต้องต้นสูงมากนะครับ ให้เขาแตกพุ่มเยอะๆนะครับ การให้ปุ๋ยของผมผมก็ใส่ ฟางนะครับห่มดินเสร็จแล้วผมก็ใส่ปุ๋ยคอกโรยรอบๆนะครับเนาะ เมื่อการให้น้ำนะครับ นี่ก็คือ การให้น้ำของผมนะครับ ผมก็จะ ในช่วงที่ปลูกก็คือปลูกในฤดูฝน นะครับเนาะ พฤศจิกาธันวาช่วงหน้าหนาว ผมก็ให้น้ำเป็นเดือนละ2 ครั้งนะครับ ต่อเดือนนะครับ เดือนละ2 ครั้ง โดยการใส่รดน้ำ มาฉีดด้วยสายยางนะครับ เนื่องจากว่า ผมบ่ทันมีระบบน้ำที่ดีนะครับเนาะก็ออกต้นให้ดี นะครับ ถ้ามะขามเทศนี่ถ้าได้น้ำสม่ำเสมอนะครับต้นสองต้นนี่จะสูงครับผมสองต้นนี่จะสูง ต้นนี่จะสูงแล้วก็ แตกพุ่มกิ่งก้านสาขา แล้วก็ ให้ผลผลิตเร็ว แล้วก็ได้เก็บผลผลิตหลายนะครับเนาะ อย่างเช่นต้นนี้นะครับ ก็สีชมพูครับออกลูกสุกครับผมสุกหนึ่งต้นนะครับ ก็ ระยะเวลาจากการปลูก มาจนถึง8 เดือนนี้ก็ ถือว่าเป็นช่วงปีของการได้เก็บผลผลิตเอาไปกินแล้วก็ไปแบ่งปัน นะครับ คือยังบ่ได้จำหน่ายผลผลิต เพราะว่าต้นของเขาเพิ่งจะตั้งตัวนะครับหนึ่งต้นนี้ครับต้นนี้ก็ รู้สึกว่าอาจจะนอนราบกับพื้นนะครับ เพราะว่าปลูกอย่าง 45 องศานะครับ อนาคตก็จะไม่สูงมากนะครับเนาะก็ แบ่งพี่แบ่งน้องกินครับผม ก็ได้กินหลายแล้วครับ เพราะว่าก็เริ่มทยอยกันสุกนะครับเนาะ ทยอยสุกไปเรื่อยๆ ก็แบ่งพี่แบ่งน้องได้กินปีนี้ก็ถือว่า รู้สึกดีใจครับที่มี มะขามเทศพันธุ์สีชมพูแล้วก็มะขามเทศนะครับแบ่งพี่แบ่งน้องกิน ก็ ถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชมท่านใดนะครับ มีระบบน้ำที่ดีนะครับ ก็จะได้รับต้นที่มีสูงสูงทรงพุ่มนะครับ หรือว่าอาจจะออกผลผลิตจนได้เก็บขายแล้วก็มีนะครับ ครับก็มะขามเทศนะครับเนาะก็จะออกนะครับ ลูกก็ ถ้าได้น้ำดีนะครับเขาก็จะ ส่ง ให้ทำให้ลูกต้นใหญ่ไอ้ลูกใหญ่นะครับ ฝักใหญ่ นะครับ มีได้น้ำหนักดี นะครับ ก็ มื้อนี้ก็ถือว่านำ ความคืบหน้าของสวนมะขามเทศพันธุ์สีชมพู นะครับ ที่นำมาฝากมาต้อนท่านผู้ชมนะครับ มาฝาก ให้เห็นนะครับว่า เป็นจังใดแล้วไปถึงไหนแล้วนะครับเนาะก็ พรุ่งนี้หากชอบใจนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ บ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ จะนำอัปเดต ต้นมะขามเทศนะครับ มาฝากมาต้อนท่านผู้ชมคือเก่า นะครับมื้อนี้ ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาชมคลิปของผม ทุกท่านนะครับเนาะแล้วก็ขอบคุณFC ทุกคนที่ให้การติดตาม นะครับ พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้า นะครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ